สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานสิเว้าเรื่องเหรียญลดเนาะค่ะเนาะ เหรียญลด คลิป reels ก็ลด คลิป stream ก็ลด คลิปสั้นก็ลด คลิปยาวก็ลดเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ ที่จริงแล้วนะบ่ได้ลดดอกเนาะ ฐานข้อมูลดิบก็คือแหล่งที่มาของรายได้ บ่ได้ลดดอกจ้าพี่น้อง เพียงแต่ว่ายอดอะ เพิ่นสิเอาไปจ่ายในยอดสุทธิ ยอดที่จะได้รับในแต่ละเดือนเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้หลายคนถอดใจ แล้วก็ท้อใจ อุ๋งอิ๋งก็ถอดใจ แล้วก็ท้อใจเช่นเดียวกันกับทุกคนล่ะค่ะ คลิปตั้งใจเฮ็ดก็บ่ปังนะคะ แล้วก็หมู่รับชมวิดีโอบ่เป็นนะคะ เป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือเว้าว่ารับชมวิดีโอบ่เป็นพี่น้องคะ ผู้ลางคนเนาะ ผู้ลางคนนี่ กดเข้ามาในคลิปเฮา คอมเมนต์ซื่อๆ คอมเมนต์แล้วแล้วก็ปัดตูดแนบเลยค่ะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เป็นหยังคือจั่งสิฮู้ว่าคอมเมนต์ไว้แบบนั้น ลงคลิปคราวเดียว คลิป 3 นาที เจ้าคอมเมนต์คราวเดียว ในการแจ้งเตือนเนี่ย ระบบเตือนมาไม่กี่วินาที หลังจากนั้นก็ไปอีกคลิปหนึ่ง เจ้าก็ไปคอมเมนต์ปั๊บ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  เสร็จแล้วกะคอมเมนต์ บ่ได้เบิ่งคลิปเขาจนจบ นั่นล่ะค่ะ คือเบิ่งคลิปหมู่บ่เป็น นี่แหละคือสาเหตุที่วิวบ่ขึ้น เหรียญบ่ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ขึ้นนะคะ เป็นเพราะพฤติกรรมของพวกเฮาเองนะคะ เป็นเพราะพฤติกรรมของเราเอง รับชมคลิปบ่เป็นนะคะ รับชมโฆษณาบ่เป็นนะคะ เฮ็ดวิธีลัดโพด บัดทีนี้หมู่หลายๆ น่ะ หลายคนสงสัยว่าหมู่หลายๆ เป็นหมื่นเป็นแสนคนน่ะ เป็นหยังคือยอดวิวบ่ถึง 100 200 บางยูสเซอร์เขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่สิเอามาซัพพอร์ตโปรไฟล์ของเขาส่วนตัว แต่บางยูสเซอร์เขาก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ปิดไป หรือไม่มีความเคลื่อนไหวในยูสเซอร์นั้นในโปรไฟล์นั้นๆ ก็เป็นไปได้ อุ๋งอิ๋งก็เลยอยากแนะนำว่าเพื่อนเฮาน่ะ คันบ่มีความเคลื่อนไหวก็ลบได้เลย รับคนใหม่เข้ามา รับสิ่งใหม่ๆ เข้ามา นี่แหละค่ะ แต่ละคนก็มีความท้อถอย มีความคิด มีความอยากถอยให้กับตัวเอง เหรียญบ่ลด ยอดวิวบ่ขึ้นนะคะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าระบบอะ เขาเป็นผู้จ่ายและควบคุมเราแต่เพียงผู้เดียว แล้วแต่เพิ่นสิให้เท่าใด แล้วแต่เพิ่นสิจ่ายให้เฮาเท่าใด สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้ก็คือ สร้างตัวตนของเฮาด้วยการสร้างคลิปสั้น แล้วก็คลิปยาวออกมา ให้หมู่หรือผู้ติดตามของเฮาได้ติดตามกันแบบยาวนาน แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะ สิมีความยาวนาน สิมีความแน่นแฟ้นซึ่งกันและกัน ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเราออกมา และครีเอทคลิปอย่างสร้างสรรค์นะคะ ครีเอทคลิปอย่างสร้างสรรค์ สักมื้อหนึ่งคลิปเฮาอาจจะปัง สักมื้อหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็สิกลับมาเป็นของเฮา แล้วก็เพื่อนของเฮาก็สิกลับมามีกัลยาณมิตรที่ดีเพิ่มขึ้นนะคะ บ่ต้องท้อ บ่ต้องถอย สร้างสรรค์คลิปออกมาด้วยตัวของเฮาเอง แล้วก็เป็นตัวตนของเฮาเองให้มากที่สุดนะคะ สู้จ้า